พบกับรายการครูแว่นแก้ปัญหา ERCS นะครับรายการเพื่อสังคม สังคมใครวะ <laughs> กูด้วยนี่หว่าใช่ไหมฮะ น้ำมันก็แพงไปแล้วสิ่งต่อมาหลังจากน้ำมันแพงที่ในภาพข่าวก็คือ ค่าไฟครับค่าไฟเริ่มจะมาแพงอีกแล้วนะฮะแล้วก็เห็นว่าค่า FT มันก็จะขึ้นอีกค่า FT ก็คือ ค่าความแปรผันนะครับค่าความแปรผันในการใช้พลังงานมัน ถูกสร้างขึ้นมาภายใต้ระบบการบริหารงานแบบมนุษย์เท่าเทียม เช่น ถ้าเองใช้ไฟเยอะก็ต้องมี factor มากกว่าคนที่ใช้ไฟน้อยเสมอก็เหมือนเองมีเงินเยอะเองก็ควรจะถูกเก็บภาษีเยอะอะไรเงี้ยความหมายของเขามันก็จะแปรผันตามมาอย่างนี้ กูเข้าใจถูกป่ะวะ <laughs> ถูกไหมคนที่ใช้ไฟน้อยก็ควรจะจ่ายไฟอัตรา rate หนึ่งถ้าใช้เยอะเยอะเยอะขึ้นไปเยอะก็ต้องปรับจ่ายอีก rate หนึ่งก็คือคุณมีความสามารถในการจ่ายได้ก็กรุณาจ่ายให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป ทีนี้ถ้าค่าไฟมันขึ้นทำยังไงก็เหมือนเดิมมาประดาในภาพข่าวจะใช้วิธีนั่นวิธีนี่เอาวิธีผมไหม แก้ที่มึงนั่นแหละ ทำไงอ่ะ E eliminate กำจัดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น ไฟดวงไหนเปิดทิ้งเปิดขว้างลองไปดูมันสิเฮ้ยเราต้องลดค่าไฟสักทีแล้วว่ะไหนๆกูก็ไปทำอะไรก็ไม่ได้ละ ก็แล้วแต่เขาก็จะตัดสินใจมาทีเนี้ยกูทำยังไง กูก็ต้องลดค่าไฟใช่ไหม เนี่ยดูเลยดวงไหนที่มัน รู้สึกว่าจะไม่ได้ใช้ตรงไหนจะเปิดสิ้นเปลืองลดเรามีอะไรที่ลดได้อีกอะแหล่งใช้พลังงานดูจากวัตต์นะครับถ้าดูกันง่ายๆตามหลักบ้านตามบ้านเรือนเลยอะตัวแดกไฟเลยนะก็คือแอร์ ใช่ไหมฮะ แอร์ต้องเปิดไม่เปิดไม่ได้ครู อากาศมันร้อนจริงบ้านเรามันร้อนแล้วเราพอจ่ายได้ เราก็ซื้อแอร์มาเปิดแล้วแต่บ้านบางบ้านแอร์ตัวเล็กตัวใหญ่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยแอร์มันจะ match กับห้องอยู่แล้วและไอแอร์สมัยใหม่เนี่ยราคามันก็ถูก แล้วถ้าบ้านไหนมันใช้แอร์เก่าคุณลองไปดูค่าไฟนะครับคำนวณได้ให้ผู้ชายที่บ้านลองคิดดูหรือให้ผมช่วยคิดให้ก็ได้ลองส่งตัวเลขมาก็ได้ผมจะคิดค่าไฟให้ว่าเฮ้ยเดือนเดือนนึงเนี่ยคุณเปิดไอแอร์ตัวเนี้ย กี่วัตต์เนี่ยมันใช้ไฟเท่าไหร่ค่าพลังงานเท่าไหร่ถ้าเราอยากจะลดมันเราจะลดยังไงได้บ้างอันดับแรกเลยนะยังไม่ต้องทำอะไรเลยลดจำนวนชั่วโมงมันก่อนลดการใช้บริการไฟก่อนฮะถ้าคุณอยากจะประหยัดนะครับ โอ้ยไม่เป็นไรบ้านฉันเหลือฉันไม่มีปัญหาแล้วแต่คุณเลยคุณก็ไม่ต้องแก้มันไม่ใช่ปัญหาคุณแต่ถ้ามีความรู้สึกว่าค่าไฟมันขึ้นว่ะเฮ้ยแล้วรายรับเรามันน้อยลงเราก็ต้องลดรายจ่ายลงถูกไหมมันก็ต้องลดค่าไฟใช่ไหมครับ rearrange ลองสลับกันดูไหมสลับสับเปลี่ยนอะไรได้บ้างตอนช่วงไหนยังไงนะครับหรือแม้กระทั่งลอง หรือใช้ขั้นตอนรวมๆของผมนะก็คือเฮ้ยบางที่เราใช้ไฟ2หลอดอะที่มันต่อขนานกันอยู่เราลดเหลือหลอดเดียวได้ไหมความสว่างแค่นี้พอไหมฮะพอไหม หรือเราลองเลือกใช้ หลอดไฟที่มันประหยัดพลังงานไหม ลองเปลี่ยนไหมเดี๋ยวนี้มันมีหลอด LED นะครับราคาก็ 200-300 คำนวณกลับมาได้ถ้าหลอดไหนมันเปิดใช้เวลานานเปลี่ยน หลอดไหม ถูกไหมฮะ ถูกไหมหรือลองอย่างที่ผมบอกอะถ้าตรงไหนไฟมันกระจายหลายจุดลองคอมไบมันดูไหมรวมกันมันเหลือหลอดเดียวได้ไหมไอ้หลอด18 วัตต์3อันรวมเหลืออันเดียวได้ไหมความสว่างพอไหมวะ ถ้าพอลองเปลี่ยนไหมลองให้พ่อบ้านที่บ้านเปลี่ยนให้ดูให้ไหมโอ้พี่ขาผัวหนูเปลี่ยนไม่เป็นค่ะหนูนี่แหละคนเปลี่ยนค่ะช่างไฟประจำบ้านหนูนี่ค่ะผัวมึงนั่งเล่นแต่เกมค่ะอันนั้นก็ไม่รู้นะฮะแล้วแต่ปัญหาบ้านๆเลยนะครับแล้วแต่บ้านนะฮะบางบ้านก็ทีมช่างก็เมียก็ซ่อมหมดเลยฮะอ่างน้ำ แก๊สเมียหมดผัวนั่งเล่นเกม <laughs> นะฮะแล้วแต่ฮะชอบซ่อมพัดลมล้างพัดลมเมียหมดเลยแล้วแต่เลยนะครับ เรื่องหลอดไฟเรื่องของพัดลม ตู้เย็นนี่ก็กินไฟเหมือนกันนะครับมันกินไม่เยอะ ตกเดือนหนึ่งสัก50 บาท ถ้าบ้านนึงมีหลายตู้ก็หลายตังค์เหมือนกันโอ้ยลองมาคิดดีๆนะหรือเราจะวางแผนก็ได้นะว่าเฮ้ยเราจะลองลดค่าไฟดู 10% ลดจำนวนหน่วยมันลงเราก็ช่วยประหยัดได้นะอันนี้ไม่ได้โลกสวยประหยัดช่วยโลกอะไรนะประหยัดช่วยตัวเองเนี่ยไม่ต้องรักโลกลดพลังงานไม่ต้อง ลดตัวเองให้ได้ลดมันลงพอลดมันลงมันช่วยโลกร้อนไปเองอ่ะ ใช่ไหม พัดลมตัวไหนมันกินไฟเยอะได้เวลาเปลี่ยนควรเปลี่ยนไอ้พัดลมตัวใหญ่ๆที่มันกินไฟเยอะๆแม่งเปิดที่ไฟลุกเลย <laughs> พัดลมโรงงานถ้าไม่จำเป็นต้องใช้เปลี่ยนเป็นไอ้พัดลมธรรมดาต๊อกแต๊กนี่ก็ได้นะครับมันก็พอใช้ได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งอย่างที่เขาบอกกับเปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมร่วมด้วยแล้วก็ตั้งเวลาเปิดปิดแอร์ทำได้นะครับหรือวางแผนระบบ switching ได้เลยก็ทำได้อีกนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะแก้ปัญหามันยังไงเราลองมาคำนวณดูก่อนว่าค่าไฟของไอ้แต่ละตัวที่มันวางๆอยู่เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับคำนวณจากวัตต์แล้วก็ตีออกมาแล้วก็กะเอาว่าสักเดือนเท่าไหร่นะครับ คิดไม่ยากนะฮะอันนี้ผมแค่เป็น draft ให้ฟังเนาะถ้าเราแก้ปัญหาค่าไฟค่า FT ก็คือต้องลดการใช้มันลงอ่ะ เอาหลักการมันคือแค่นี้นะครับส่วนการคุณจะไปลดยังไงถ้าไม่รู้ยังไงก็ลองปรึกษาผมมาดูหรือคอมเมนต์ลงมาข้างล่างนี่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเครื่องจักรตัวนั้นเครื่องทำความเย็นตัวนั้นอุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นนั้นมันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ ก็ต้องใช้ต่อไปฮะหรือแม้กระทั่งมันเป็นสินค้าทุนมันเป็นตู้เอาไว้แช่แข็งอย่างเงี้ยมันต้องใช้อะครูมันกินไฟด้วยนะ ถ้าไม่มีการพิจารณาจะซื้อใหม่ เพราะว่าต้องการจะประหยัดไฟกว่าตัวเดิม ก็ จำเป็นจะต้อง รับไปฮะรับไประดับนั้นแต่ถ้าเฮ้ยคิดแล้วเฮ้ยมันมีเครื่องตัวใหม่วัตต์น้อยกว่านี่หว่าแต่เราต้องลงทุนซื้อมันคุณก็ลองคำนวณย้อนกลับมาว่ามันจะคืนทุนเท่าไหร่แล้วก็ลองเก็บเงิน วางแผนมันดูเพราะว่าถ้ามันเป็นสินค้าทุนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็คืนทุนผมยกตัวอย่างง่ายๆอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าไอ้หลอดไฟที่ร้านผมเนี่ยไอ้หลอดไฟเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยหลอด18วัตต์เนี่ย นะครับหลอด18วัตต์หลอด36วัตต์เนี่ยหลอดสั้นหลอดยาวเนี่ย ที่ร้านผมคิดดูนะเปิดร้าน10โมง11 10ถึง11 12 13 14 15 16 17 18 19มันทำงานประมาณ9ชั่วโมงทุกวัน คิดเป็นค่าไฟได้เลยเปลี่ยนเป็นหลอด LED ประหยัดไฟลงเดือนหลายร้อยนะ หลายร้อย แล้วไฟบางจุดเราลดได้ใช่ไหมแล้วไม่ต้องห่วงฮะค่าเช่ามันแพงอยู่แล้วค่าไฟเป็นตัวแปรหนึ่งบางร้านแม่งติดไฟอลามเลย อลังการโอเคร้านเพชรจะเป็นต้องใช้แต่ร้านธรรมดาต้องอลามขนาดไหน อาจจะไม่ต้องก็ได้นะครับอาจจะลดหลอดไฟแค่ลดหลอดไฟตังคุณก็ลดแล้วเพราะว่าหลอดไฟนี่มันถ่างเวลานานมันเปิดที9ชั่วโมงแต่ถ้าหลอดไฟตามบ้านเลสเซคุณถึงบ้านขี้หมูขี้หมามี2ทุ่ม2ทุ่มถึง3ทุ่มถึง4ถึง5 3ชั่วโมงคุณนอนแล้ว มันก็อาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่ในการเปลี่ยนหลอด1ครั้ง นะฮะตู้เย็นมีผลนะครับตู้เย็นเก่ากินไฟเยอะลองพิจารณาซื้อตู้เย็นใหม่ก็ได้เพราะว่าตู้เย็นใหม่มันจะกินไฟน้อยกว่าเทคโนโลยีมันก็จะดีกว่าก็ลองดูฮะก็ลองถามดูก็เป็นอีกวิธีแก้ปัญหาหนึ่งซึ่งเราทำด้วย ตัวเองต้องมาแก้ที่ตัวเองนะครับก็เกิดรายการพวกนี้ขึ้นมานะฮะก็สนใจก็ลองติดตามดูนะครับสวัสดีครับ